สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ลาบยโสนะครับ อาหารบ้านๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นต้มแซ่บหมูนะครับ อันนี้เป็นเมนูลาบเป็ดนะครับ ลาบเป็ดยโส ว้าว เหนียวอ่ะบักเหนียวอ่ะ อันนี้เป็นอาหารโปรดของนางนะครับยำสบายนาง และนี่ก็คือเครื่องเคียงของโปรดของกระผมนะครับ เป็นไงครับ อร่อยไหม อร่อยไหมจ๊ะ อาหารอร่อยเปล่าไม่รู้นะ แต่ท่ากินนางอร่อยมากเลยอะ มีกระซิบด้วย เป็นการมาครั้งแรกนะครับ ปกติเราก็ชอบอาอาหารอีสานอะไรอยู่แล้วอ่ะ อุ๊ยอะ
อืม
เนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยมากเลยเหรอ
จริง
โอ้โห
เราจะชิมทุกอย่างก่อนนะ
จัดไป
ถ้าใครไม่กินเผ็ดนะบอกเขาได้เพราะว่ามันเผ็ดมาก
เหรอ เออวะ
สีสันอย่างนี้นะแต่เผ็ดมาก
เหรอ
อืม แต่เราชอบนะ
ก็คือ เอออ่า
ถ้าหมูก็อร่อย
ลาบเป็ด
ต้มแซ่บหมูกระดูกอ่อนก็อร่อย แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าอร่อย
เหรอ
นี่ยำสบายนางเรายังไม่ลองชิม
ว้าว ลองดิ งับ เอาดีๆ เดี๋ยวก็ตกโต๊ะลงไป
ตายได้เลยอ่ะ อร่อยเกิน
เหรอ ครบยัง ครบทุกอย่างยัง
อืม ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้
หมดละมั้ง
สั่งสั่ง
แค่นี้ก็พอแล้วกินสองคนอะสั่งอะไรเยอะแยะละ
น่าจะน่าจะหมดแล้วแหละ
แต่พอเวลาเราโมโหหิวแล้วเราจะสั่งแบบเยอะๆมากเลย อันนี้เราก็สั่งมาแค่สองคนนะ ประมาณแค่นี้ ก็เบิ่งดูเบิ่งดู
เดี๋ยวจะกินให้ดู
เดี๋ยวเกดู
ต้องไม่คุก อร่อยมาก
อร่อยมาก น้ำลายไหลย้าย น้ำลายย้ายไหลย้อยอะไรตอนนี้ อื้อหือ อื้อหือ ก็คือไม่ต้องไปลำบากที่บ้านแล้วกลับบ้านไปอะ
เพราะยายหลงกินไปแล้ว
เหรอ วันนี้เราจะเดินทางไป
ข้าวเหนียว
โอ้
จำ
สิบสองล้าน เป็นไงแล้ว อื้อหือ งับบ้า
รส
สดน้ำ อื้อหือ กินน่าอร่อยมากเลยนะ
มากินให้เองมา
สวัสดีเจ้า โอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่เชียงใหม่ลืมไปนครสวรรค์ เขยอีสานวันนี้เขยอีสาน เราจะมากินลาบเป็ด อืม อร่อยมากนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านลาบยโสนะครับ ถนนเลี่ยงเมือง
ร้านไออะไรนะร้านเป็ดยะลาบยโส
อืม ถนนถนนเลี่ยงเมือง
แมนก่อนถึงโกลบอลแมนบอ
ใช่
อืมแซ่บ
อืม สดน้ำเลย อืม
เป็นจังไดยังไดเอาพักพัก
แซ่บอีหลีตัว
คือลูกค้ามาไม่ขาดสายเลยเด้อ
มาเรื่อย
ใช่มาเรื่อยๆ อืมโซโซสิกินผักปกติก็บ่ค่อยกินดอก
ๆเดี๋ยวส้มตำไม่อย่างนะ
ส้มตำอร่อยจริง
อร่อยมากเขาบอกอะป่ะ